กินกับบอลสวัสดีครับ สวัสดีครับ กินกับบอลวันนี้ได้ตำมาม่าหมูยอครับพี่น้อง นี่ครับ มาแซ่บๆน้ำกันนะครับ ก่อนอื่นซดน้ำก่อนนะครับ อืม ขาดไม่ได้ที่เรื่องซดน้ำเนี่ยพี่น้อง อืม นัวมาก อืม มา แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง นึกอยาก อืม โอ้ อืม อร่อย ผักก้านจองก็มีด้วยพี่น้องใส่ผักก้านจองนำ อืม นึกอยาก ไม่รู้จะกินเมนูอะไรพี่น้อง อืม อืม ว่าเป็นเมนูง่ายๆก็ไม่ง่ายดอกพี่น้องเนาะยุ่งยากตาม <laughs> ตอนนี้ คลิปนี้ถ่ายวันที่แปดเดือนแปด พศคริสตศักราชสองพันยี่สิบสี่เนาะ เวลา สามทุ่มกว่าๆแล้วพี่น้อง ทุกคน รับชมคลิปนี้วันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่บอกกันหน่อยนะ อืม อร่อยมาก อืม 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 อร่อย ไม่อยากว่าหลายไหม หิว ยังไงก็ <coughs> ขอขอบคุณทุกคนเนาะทุกท่านเลย ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจบอลเนาะ ขอบคุณหลายๆช่อง น้องใหม่บ่ดังดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าไม่มีทุกคนคอยสนับสนุนก็ ไม่มีกินกับบอลมาถึงทุกวันนี้เนาะ อร่อยมาก เคยกินครั้งแรกเลยพี่น้องตามเต็มน้ำมาเนี่ย <laughs> ผักก้านจอง บางทีคนทำคลิปกินเนาะ ก็นึกเมนูบ่ออกดอกพี่น้องที่กินอย่าง บางครั้งก็อยาก <coughs> ให้ทุกคน คอมเมนต์ บอกกันหน่อยว่า เมนูอย่างเมนูอย่างเนาะ ลองคอมเมนต์ดูเมนูไหนทานได้ก็จะทานให้ จะทานให้เนาะส่วนเมนูไหนทานไม่ได้ก็ ไม่ได้ทานให้ดูนะพี่น้อง <laughs> ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะจะให้ทานอะไรเนาะ เอาแบบไม่พิสดารเนาะ <laughs> อร่อยมากพี่น้องเออ แซ่บ โอ้ยพี่น้องหมด อิ่มเนาะพอดีพี่น้องมาม่าสองห่อ จังไดมื้อนี้อิ่มแล้วครับพี่น้อง อยากให้บอลกินเมนูอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกเนาะ ซอยจุ บอลกินไม่ได้บอกไว้ก่อนเนาะ <laughs> จังไดมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจนะครับ กินกับบอลมื้อนี้ขอลาไปก่อนผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ